เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้อยู่กับผม BuzzBlyTv นะครับกับเกม Ragnarok Rebirth นะทุกคน เดี๋ยววันนี้ผมจะมาลงสตูปยากกับพ้องเพื่อนกันหน่อย ดูดิวันนี้เราจะได้ของอะไรดีกันบ้าง พูดแล้วก็จัดไปลุย อันนี้มันมินินะ <laughs> เดี๋ยวไอ้ Moonlight Flower นี่ก็รอเลเวลหกแปดนะถึงจะได้ลง เราก็ลงแบบสตูปยากไปก่อน ไม่รู้ว่าเพื่อนมัน อ่า มีแสดงว่ามีที่ล้างกันอยู่นะ ถ้าไม่มีที่ล้างมันน่าจะทักก็บอกแล้ว ลงธรรมดาพอ โอเค พอช่วงนี้ตังเอาไปถลุงกับการพวกตีบวก พวกอัปเกรดหมดนะครับ มันใช้เซนนี้เยอะมากเลย และเซนนี้ตอนนี้เหมือนว่ามันปรับให้หายากขึ้นนะ คือรู้สึกตอนนี้แบบว่าหาเซนนี้ลำบากมากเลย ของผมก็ยังเก็บไว้อยู่นะ เพราะว่าช่วงนี้ผมส่งสัตว์อันนี้ไง เนี่ย หาปลานะ เอาทำอัปเกรดก่อน ตอนนี้ผมก็ได้อัปเกรดน้อยกว่าคนอื่นไง เพื่อนเขาไปกันเยอะแล้ว นี้ผมแบบว่าคนเดียวยังน้อยอยู่นะตอนนี้ ภาพมันดูตุกๆป่ะ เหมือนจะดีเลย์สายๆหน่อยนะ หรือเราเปิดแบบเล่นนานไปหน่อยนะ อันนี้ผมก็เล่นในแอปนี้นะครับ เอ็ม เอส ไอ นะครับ เอ็ม เอส ไอ BlueStacks ห้า ผมว่ามันก็ลื่นดีอยู่ แต่ตอนแรกมันลื่นกว่านี้นะ อันนี้เหมือนว่าต้องออกไปรีนะ เราเปิดหลายโปรแกรม แต่ก็ยังถามว่าเล่นได้ไหมก็เล่นลื่นนะ แต่ถ้าเกิดเล่นในโทรศัพท์นี่คือโทรศัพท์ผมไม่ไหวนะ ร้อนจัดอะ เป็นเกมที่แบบว่าทำให้เครื่องโทรศัพท์ร้อนมากอะ เกมหนึ่งนะ ขนาดแบบว่าเปิดแบบว่า เปิดน้อยมากเลยนะ ถ้าเกิดผมออกไปรีเดี๋ยวเพื่อนจะตายไง ไม่เป็นไรเราก็ให้จบสามตาไปแล้วกัน ก็เหมือนเดิมนะครับ ถ้าลงสตูปให้เราดูน้ำแข็งตรงนี้นะ ถึง เก้า หรือสิบแล้วค่อยเรียงนะ ค่อยกดรีนะ ส่วนอันนี้มันแค่ติดสาม ถ้าเกิดมันทุบปุ๊บบวกอีกหกเป็นเก้านะ เราก็ไม่ต้องกดก็ได้ให้เปลืองนะครับ ส่วนมากก็ไม่ค่อยกด ถ้าเราไม่โดนปลาแบบว่า พวกปลาพวกเงือกตบนะครับ ก็มีวิสาดเอาไว้คอยเคลียร์อยู่ เดี๋ยวน้ำแข็งมันหายไปเองนะ เนี่ยตรงนี้ผมไม่ได้กดล้างเลยนะ เดี๋ยวถ้าเราโดนสี่ สี่น้ำแข็งอยู่แล้วมันชาร์จจะทุบเราค่อยกด ถ้ามีไม่ถึงสี่เราบอกเลยว่า ลุยต่อไปยาวๆครับ เนี่ยสามตรงนี้ถ้าเกิดมันทุบอีกครั้งก็เป็นเก้าก็ยังไม่แข็งอยู่ดีเราปล่อยไปได้เลย หรือถ้าเกิดดีไม่ดีมันทุบเก้าแต่มีลูกน้องอยู่ให้เรากดล้างก็ดีครับ มันจะได้ไม่แข็ง เพื่อนๆสังเกตไหมมันจะมีไอ้ฟองๆอะไรกลมๆอ่ะ อันนี้มันยังไม่เห็นนะ บางทีมันเห็นนะ ผมไม่รู้มันคือฟองอะไรฟองไว้แก้บัฟปะ เนี่ยมันทุบเงี้ยเป็นเก้านะถ้ามีสัตว์เลี้ยงก็ มีแบบลูกน้องมันนะอยู่ด้วยให้เรากดล้างก็ได้นะครับแต่ถ้าเกิดไม่มีเราไม่ต้องกดครับเดี๋ยวมันลดมาเอง แต่ว่าช่วงนี้เพื่อนๆน่าจะลงแบบว่าระดับยากกันได้หมดทุกคนแล้วล่ะ น่าจะไม่มีใครที่ยังลงไม่ได้นะ อาจจะมีแบบว่าพวกที่ไม่ใช่ตี้ประจำอ่ะ ก็ต้องไปหาสุ่มเอาเองแต่ damage น่าจะถึงกันทุกคนแล้ว อันนี้ผมเล่นเซิร์ฟ Royal Knight ไงส่วนมากก็ damage น่าจะ เลเวลเยอะกันหมดทุกคนแล้ว damage ก็น่าจะเกินกันแล้ว ใช่ไหมเนี่ยผมยังไม่แข็งสักตาเลยขนาดสิบเก้าแต่อย่างนี้ต้องกดนะผมว่ากดนะนะ กดไม่ทันเนี่ยมันปลุก เงือกมาก่อนนะ แต่เมื่อเราโดนตีเราก็จะหายแข็งนะเห็นไหมเมื่อกี้มันมีลูกบอลนะ เออร้อยชั้นเห็นเขาว่า มันบั๊กเหรอ อันนี้ก็ไม่แน่ใจนะข่าวเห็นแบบว่ารับ ชั้นแปดสิบสี่บั๊กหรืออะไรไม่รู้อะ ผมก็ยังลงได้ไม่เยอะนะครับเนี่ยถ้าเกิดเราโดน damage เหมือนน้ำแข็งมันหายไปด้วยหรือเปล่า โดนแบบว่าสายฟ้าหนึ่งทีน้ำแข็งก็หาย เดี๋ยวเราลองไปลงดูนะครับ ผมไปถึงชั้นไหนไม่รู้นะจำไม่ได้ละ อ๋อได้แค่เก้าสิบสี่นะแต่ผมไปกับตี้อื่นนะไม่ได้ไปกับตี้เพื่อน เราแอบไปกับคนอื่นนะครับ เนี่ยเมื่อกี้คือเราค้างหกเมื่อกี้มันทุบมาอีกหกผมต้องกดล้างนะเมื่อกี้กดล้างไปหนึ่ง ไม่งั้นเราแข็ง โอเคพอสิบเปอร์เซ็นต์อันนี้ต้องหนีนะครับถ้าไม่หนีเราตายหมู่แน่เลยถ้าเกิดยืนติดกันมันแรงอยู่ระดับยาก แต่ถ้าเกิดยืนคนเดียวไหวอยู่นะครับแต่อันนี้ถ้าเกิดยืนเป็นกลุ่มมันจะลงหลายคนไง มาเดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าเราจะได้ของดีไหม ผมอยากได้สัตว์เลี้ยงมากกว่าเพื่อนผมได้สัตว์เลี้ยงเอสไปคนนึงแล้ว แล้วปลดสี่ skill นะไอ้ปลดสาม skill สี่ skill อะเป็น skill แบบว่าติดแข็งเลยนะโคตรโชคดีเลย โอ้โหหินม่วงเราเป็น หินส้มนะ เอาไว้ craft craft ชุด อ้าวเพื่อนได้การ์ด ก็ถือว่าดีอยู่ โอเคไป เราไปต่อ อันนี้ผมเปิด damage คนอื่นด้วยไงมันก็จะเห็น คือเราไม่ได้เปิดคนเดียวนะเพื่อนต้องเปิดด้วยนะเราถึงจะเห็นนะ ว่าเพื่อนตีเท่าไหร่ แต่ skill พระ High Priest ผมยังไม่ได้อัพ เหมือนไม่ได้ยังไม่ได้รีใหม่นะยังไม่ได้แบบว่า วิจัยนะครับ แต่เห็นเขาบอกมาแล้ว มี skill ให้อัพอยู่แหละ เดี๋ยวผมค่อยทำคลิป รอบหน้าแล้วกัน เห็นเขาบอกว่าไม่ต้องเอาชุบเอาอะไรไปแล้ว ให้ไปอัพ skill เนี่ยสาม skill ท้ายเนี่ย เนี่ยมี skill นี้แล้วก็ skill นี้แล้วก็ skill นี้ มันเหมือนช่วยเพื่อนตอนท้ายสุดอ่ะ อืม เดี๋ยวก็ต้องมาดูกันว่ามันใช้ดีป่ะน่าจะต้องไปใช้ใน เค วี เอ็ม นะครับถึงจะรู้ผลนะ แต่ช่วงนี้ เค วี เอ็ม ก็มีแต่ตัวโหดนะ พวกผมก็อยู่ในระดับแบบว่า ท้ายตารางกันอยู่เลย <laughs> คือยังไม่ได้โหด คือยังใส่ชุดฟรีอยู่เลยชุดแจกอ่ะ อืม แต่ผมไม่เข้าใจเกมนะว่าเราปิด ปิดจอสะเทือนนะ ฮะ เราไม่ได้เปิดนะ แต่ว่าทำไมมัน อืม ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ บางทีก็แบบ สั่นแบบว่าน่ารำคาญเหมือนกันนะ <laughs> คือเรามองไม่เห็นนะบางจังหวะ แต่ก็ไม่เป็นไร เราก็เล่นได้อยู่ ไม่ได้แย่นะครับ ตอนนี้เรามีหกสแต็ก แต่พวกสัตว์พวกอะไร พวกมอนเขาไม่มีนะ เราไม่ต้องกลัวแข่งนะเนี่ย เนี่ยพอทุบปุ๊บเป็นเก้านะครับ มันไม่ได้เรียกสัตว์ก็ไม่เป็นไร เราก็ยืนไปเดี๋ยวก็ลดเองครับ แต่สำหรับเพื่อนน่ะ ต้องกดนะครับ เพราะว่า damage มันจะหายไปนะ อย่างผมเป็นพระยังไงผมก็ฮิวทันอยู่แล้ว ตัวเราไม่ได้มี damage กับเขานะ เนี่ยผมไม่รู้เราวิ่งไปโดน skill ปุ๊บเนี่ยมันหายนะ เราโดนโจมตีอ่ะไอ้พวกน้ำแข็งมันจะลดนะ หรือใครไม่อยากกดล้างก็ step นี้ไปใช้ก็ได้นะครับ แต่อย่าอย่าให้ลูกน้องตีนะให้ลูกน้องตีมันนับน้ำแข็งนะ ออกไปโดน damage ช่วยได้อยู่ ถ้ามันไม่ทุบบ่อยก็โอเคอยู่ เดี๋ยวมันหายไปเองครับ ปึ๊บเป็นเก้านะ ยังไม่แข็งนะ ถ้าเกิดยังไม่มีลูกน้องนะ เดี๋ยวผมจะสะสมนี่ครับที่จับสัตว์ไปจับไอ้นี่นะครับ ผมน่าจะจับโซฮีอ่ะ เฮ้ย ลูกน้องเยอะ ลูกน้องเยอะ เดี๋ยวแข่งนะครับ กดล้างไปก่อนเห็นไหม เราโดนลูกน้องตบนะครับ มันก็จะขึ้นมาเรื่อยๆสแต็ก ตอนนี้เป็นสามแล้ว เป็นเก้า โอเค เดี๋ยวเราโดน damage ก็น่าจะหายนะครับ แต่มันก็สุ่มอะ ลงโดนไม่โดนอยู่แล้ว ไม่เป็นไร ลงไปสองตากดไปสองชิ้นเอง แต่อาจจะมีจังหวะที่ต้องกดเพิ่มนะ ก็สามตาน่าจะใช้เวลาลงประมาณเกือบยี่สิบกว่านาทีนะ เดี๋ยวเราจะกดล้างนะ อยากกด ใครไม่ไม่ไม่แน่ใจหรือหัวแข็งก็กดได้เลยนะครับ ของผมถ้าเกิดมันไม่ทุบสองรอบผมก็ไม่กดนะ แต่ก่อนที่มันจะเหลือสิบเปอร์เซ็นต์มันน่าจะทุบอีกรอบนึงในอย่างเงี้ยกดนะครับ มันปลุกลูกน้องมาเยอะ เดี๋ยวเราโดนน้ำแข็ง หรือก็เช็คเพื่อนก็ได้ ถ้าเกิดเพื่อนใช้ skill ก็โอเคอยู่ ตรงนี้เราก็ออกเลย น่าจะโดนทุบอีกรอบหนึ่ง ไอ้ตรงนี้เรา ปล่อยโดน skill สักหน่อย ให้น้ำแข็งมันหายนะ เราเป็นพระเราไม่น่าตายอยู่แล้ว เพราะว่าน่าจะฮิวทันครับ โอเค เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าตานี้เราจะได้ของอะไรมั่ง ส่วนมากก็เกลือเป็นประจำนะครับ แต่ลงยากรู้สึกว่าจะได้ของดีกว่าธรรมดาอยู่นะครับ อ่ะ เหมือนเดิมครับ หินส้ม <laughs> ก็มาลุ้นกดแต้มให้ได้เยอะกว่าเพื่อนแล้วกันครับ โอ้โห ปึ๊บ โอเค เราได้สองช่อง ก็น่าได้ประมาณห้าสิบอยู่ป่ะ ขนนกนี่ก็เอาไว้ไปเปิด เอาไว้ไปเปิดของเอานะ ของเจ็ดสิบตอนแรกมันเหมือนบั๊กให้เราซื้อได้นะ แต่ตอนนี้ซื้อไม่ได้แล้ว เราต้องรอเจ็ดสิบอย่างเดียว คราวที่แล้วผมไปเปิดได้รองเท้ามาอยู่ หรือไม่ใครพยายามเก็บเพชรแดงไว้ ไว้ซื้อทีเดียวก็ได้ แต่ตอนนี้รู้สึกว่าจะขายของไม่ค่อยออก แต่ผมก็พยายามขายอยู่นะ ก็ขายออกอยู่แหละ ขายพวกการ์ด พวกอะไรเงี้ย เนี่ย ไอหินที่เรายังไม่ค่อยได้ใช้ เรายังไปไม่ถึงเราก็ขายไปก่อน เนี่ยก็มีการ์ดโดเคบิ การ์ดใหม่ขายได้อยู่นะ ส่วนอุปกรณ์สวมใส่ไม่ออกเลยครับ ขายออกยาก ตอนนี้ผมกำลังส่งแบบว่าส่งไม้แดง เอ้ย ส่งไม้ธรรมดาอยู่นะ เอาการ์ดมาใส่นะครับ อันนี้ผมแนะนำให้เพื่อนนะครับ ใช้หนึ่งดาวตีหนึ่ง ตีหนึ่งดาว ตีสองดาว ตีสามดาวไปเลยนะครับ ไม่ต้องไปใช้สามตีสาม สี่ตีสี่นะครับ เนี่ยผมใช้ประมาณเจ็ดใบตีติดสี่ดาวแล้ว ผมว่าโอกาสเกมนี้มันไม่มีหรอกเปอร์เซ็นต์ที่แท้จริงอะ <laughs> หรือใครอยากจะแบบว่าเปลือง เปลืองหน่อยก็ลองทำดูนะครับ สองตีสอง หนึ่งตีหนึ่ง สองตีสอง สามตีสามอะ ผมว่าโอกาสมันยาก แบบนี้ดีกว่า เปอร์เซ็นต์น้อยคือเปอร์เซ็นต์ติดครับ เปอร์เซ็นต์เยอะคือเปอร์เซ็นต์แตกครับ <laughs> เดี๋ยวจะเปลี่ยนใส่สลับรองเท้าอยู่ว่า แต่ไม่รู้ว่า เอช พี มันก็เหมือนว่ายังชุบไม่พอนะ ชุบได้ทีละครั้งเองนะ เวลาลง เค วี เอ็ม อ่า มานาผมก็ยังไม่พอชุบเพื่อนนะ แต่ใส่การนี้มันบวกอีก เก้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ น่ะ ไม่รู้ว่า ขึ้นมาเท่าไหร่นะ ก็น่าจะประมาณพันหนึ่ง ถ้าตีเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ จากพันเนี่ย จากหมื่นนะ ผมมีหมื่นหนึ่งมา สิบเปอร์เซ็นต์ ก็พันหนึ่ง เรามีเก้ากว่า ก็น่าจะประมาณนั้น แต่ก็ยังไม่พออยู่นะ ต้องไปใส่ไข่หมุนเพิ่มเปล่า แต่ถ้าเกิดเราไปใส่ไข่หมุนปุ๊บ เราก็จะเสียแบบว่าพวกการ์ดวิทย์ไปนะครับ นี่ก็เพื่อนๆก็ต้องเลือกเอานะ แต่ เค บี เอ็ม เราก็เหมือนว่าพระจะไม่ค่อยตายคนแรก เราใส่ไปก็ได้นะ แต่รอมีการ์ดก่อน ตอนนี้ไข่หมุนมันยังไม่มีส่งอ่ะ แต่น่าจะเปิดเลเวลเท่าไหร่ไม่รู้นะ อันนี้ก็เข้าไปดูไม่ได้นะ เราอยู่ในดันอยู่ ทุบเป็นเก้าโหแล้วมีสัตว์ด้วยนะ ระวังนะ มันปลุกสัตว์มานะ ตอนนี้ทุบ ดีนะผมกดก่อนนะ มันเป็นสิบสอง ผมแข่งแน่นอนนะ <laughs> แต่ถ้าเกิดเรายืนเป็นหมู่เห็นไหมว่าเราจะโดนแรงนะครับ ถ้าเรายืนสี่คนมันสี่วงลงตรงที่เดียว มันก็จะแรงหน่อย แต่ทำให้น้ำแข็งเราหายนะ ถ้าเราโดนใส่ฟ้าตกลงมาใส่ แต่จ็อบนี่ขึ้นยากมากเลยนะ ก็สามตาเกือบยี่สิบนาทีก็กินเวลาพอสมควรอยู่นะครับ ถ้าลงแบบปกติก็ไวครับแป๊บเดียว ตอนนี้มันปลุกลูกน้องมานะ ถ้าเราโดนตบอีกครั้งหนึ่งเป็นสี่เราต้องกินนะครับ เนี่ยมันทุบมันเป็นเก้าถ้าเราโดนตบอีกทีเราแข็งละ แต่น่าจะหายทัน แต่เป็นไฮพีทผมน่าจะเอาเนี่ยแหละ อันนี้ออกแล้ว เนี่ย เขาเรียกอะไรพรจากแสงวะ พรอะไรสักอย่าง เพราะว่าช่องมันทำน้อยไปอ่ะ ผมน่าจะต้องเอาออก เนี่ยเอา skill เนี่ยออกแอสซัมอ่ะ แล้วก็พรจากแสงถูกแล้ว น่าจะออกหนึ่ง สอง แล้วก็อาจจะเอาชุบออกเลยนะครับ แล้วก็มาใช้สาม skill นี้แทนนะ เห็นเขาว่ากันนะครับ ไม่นั้นเราจะ อันนี้เราต้องกด กดไปก่อน รู้สึกว่าเพื่อนจะเคลียร์มอนช้านะ เราไม่ได้ดูด้วย คือเพื่อนตายก็ให้เพื่อนแบบว่าจัดการตัวเองนะ <laughs> เราไม่น่าจะมี skill ชุบไปใน เค วี เอ็ม แล้ว เพราะว่าสาม skill นั้นมันเหมือนว่าช่วยในการก่อนตายอยู่อะ ถ้าเพื่อนไม่ไหวนี่ก็คือ นั่นแหละ มาตาสุดท้ายมาลุ้นกันว่าได้อะไรบ้างครับ โอเค เขียวขจีครับ <laughs> ก็มาลุ้นขนนกเหมือนเดิมครับ โห แล้วได้เก้าสิบสองไปหนึ่งคน เอาเราเก้าแปด เราแปดเอ็ด อันนี้เป็นไง โอ้โห สิบเก้า ได้ห้าสิบเหมือนเดิมนะครับ อ้าว เพื่อนเป็นได้สายมีดปะเนี่ย <laughs> โอเคครับ สำหรับลงสตูปยากวันนี้ก็มีประมาณนี้ครับ ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับ ก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันทุกคน ก็อย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับผม